ร้อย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 ละรู้จักหรือเปล่าร้อยละหนูจงรีบเอาเศษส่วนเข้ามาส่วนเป็นร้อยคิดง่ายจำง่ายอย่าเม่อลอยเปลี่ยนร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์เอ่ย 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 ร้อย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 ละรู้จักหรือเปล่าร้อยละหนูจงรีบเอาเศษส่วนเข้ามาส่วนเป็นร้อยคิดง่ายจำง่ายอย่าเม่อลอยเปลี่ยนร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์เออร้อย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 ละรู้จักหรือเปล่าร้อยละหนูจงรีบเอาเศษส่วนเข้ามาส่วนเป็นร้อยคิดง่ายจำง่ายอย่าเม่อลอยเปลี่ยนร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์เอ่ย ร้อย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 ละรู้จักหรือเปล่าร้อยละหนูจงรีบเอาเศษส่วนเข้ามาส่วนเป็นร้อยคิดง่ายจำง่ายอย่าเม่อลอยเปลี่ยนร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์เออ
แถว คุณธรรมนำวิชาพัฒนาสุข สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูเนยอีกแล้วค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด แล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เด็กๆได้ฝึกเขียน ทศนิยมให้อยู่ในรูปของ ร้อยละ และเปอร์เซ็นต์ เด็กๆสามารถเขียนได้ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย คุณครูฝึกเด็กๆไปอย่างไร เด็กๆก็ใช้ความพยายามในการทำแบบฝึกหัดส่งมาที่คุณครู คุณครูขอชื่นชมนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เด็กๆจะต้องมาเรียนเรื่องของ โจทย์ปัญหา ร้อยละค่ะ ซึ่งโจทย์ปัญหาร้อยละนั้นมีหลายแบบหลายสไตล์มากมายเลยค่ะ เด็กๆต้องฝึกลองทำดูนะคะ ว่าโจทย์ปัญหาร้อยละนั้นเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พายและวินจะพาพวกเราไปเรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับพายและวินกันเลยครับ
พายอยู่นี่เอง เราตามหาตั้งนาน พรุ่งนี้ว่างหรือเปล่า
พรุ่งนี้วันเสาร์นี่วินมีอะไรเหรอ
เราจะชวนพายไปติวหนังสือ แล้วก็แวะกินไอศกรีมกัน
ได้สิ พรุ่งนี้วินจะติวเรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละน่ะ
เอ๊ะ เรามีความคิดดีๆแล้ว ทำไมเราไม่แข่งกันทำโจทย์ปัญหาร้อยละ ใครทำไม่ได้เลี้ยงไอศกรีม ดีไหม
ดีเลยครับ
มาแล้วเหรอวิน
ครับ ตามที่ตกลงกันเมื่อวานเลยนะ ใครทำไม่ได้ต้องเลี้ยงไอศกรีมนะ
ได้เลย แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องความหมายของร้อยละและเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะ
ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์คือการบอกจำนวนสิ่งต่างๆโดยเทียบจากหนึ่งร้อยส่วน เช่น ฟาร์มแห่งหนึ่งเลี้ยงสุกรร้อยละหกสิบของสัตว์ทั้งหมด หมายถึงถ้ามีสัตว์ในฟาร์มแห่งนี้หนึ่งร้อยตัว จะเป็นสุกรหกสิบตัวนั่นเอง หรือจอยสอบคณิตศาสตร์ได้คะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม หมายถึงถ้าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน จอยสอบได้เจ็ดสิบคะแนนครับ ก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์ปัญหาแต่ละข้อ เรามาทำความเข้าใจความหมายของร้อยละและเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะ
ได้เลย เริ่มที่ตัวอย่างแรกเลย เก็บเงินออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หมายความว่ายังไง
ง่ายมากครับ เก็บเงินออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หมายความว่าถ้ามีรายได้หนึ่งร้อยบาท จะเก็บเงินออม สิบบาทครับ ต่อไปพายลองตอบบ้างนะ ธนาคารให้ดอกเบี้ยเงินฝากร้อยละห้าบาท หมายความว่าไงครับ
ข้อนี้ก็ไม่ยากครับ ธนาคารให้ดอกเบี้ยเงินฝากร้อยละห้า หมายความว่าถ้ามีเงินฝากหนึ่งร้อยบาท ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยห้าบาทครับ ตัวอย่างต่อไปจะทดสอบความเข้าใจของเรามากขึ้นนะ จากข้อความปีนี้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว ตอบคำถามต่อไปนี้ ถ้าปีที่แล้วได้ผลผลิตทางการเกษตรหนึ่งร้อยตัน ปีนี้จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกี่ตัน
สิบตันครับ
แล้วถ้าปีที่แล้วได้ผลผลิตทางการเกษตรสองร้อยตัน ปีนี้จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกี่ตัน
ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบตันครับ
แล้วถ้าปีที่แล้วได้ผลผลิตทางการเกษตรห้าสิบตันล่ะ ปีนี้จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกี่ตัน
ห้าตันครับ เรารู้สึกว่าการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของผลผลิตน่ะมีความสัมพันธ์กันกับผลผลิตของปีที่แล้วนะ
ใช่แล้วล่ะวิน ถ้าผลผลิตทางการเกษตรของปีที่แล้วเพิ่มขึ้น ผลผลิตของปีนี้จะเพิ่มขึ้น ถ้าผลผลิตทางการเกษตรของปีที่แล้วลดลง ผลผลิตของปีนี้ก็จะลดลง
แล้วร้อยละของจำนวนนับที่ต่างกันล่ะ ยกตัวอย่างเช่นร้อยละสี่สิบของหนึ่งร้อยกับร้อยละสี่สิบของสี่ร้อยจะมีค่าเหมือนหรือต่างกัน
เรามาลองคิดกัน ร้อยละสี่สิบของหนึ่งร้อยคือมีจำนวนสี่สิบส่วน ร้อยละสี่สิบของสี่ร้อยคือมีจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบส่วน สี่สิบส่วน ต่างจากหนึ่งร้อยหกสิบส่วน ดังนั้นร้อยละของจำนวนนับที่ต่างกันจะมีค่าต่างกันครับ
ก่อนที่เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาเรามาเรียนรู้วิธีการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละทำได้สองวิธีคือ วิธีที่หนึ่งเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดในรูปเศษส่วน วิธีที่สองแปลความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดแล้วใช้บัญญัติไตรยางศ์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยกติกาก็คือสำหรับโจทย์ในแต่ละข้อเราจะสลับกันทำคนละวิธีใครทำผิดคนนั้นเลี้ยงไอศกรีมตกลงไหม
ตกลงครับ
สำหรับข้อแรกเรามาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะ
ได้เลยครับ
ข้อที่หนึ่งเนื้อที่ห้าร้อยตารางวาปลูกมะม่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ทั้งหมดปลูกมะม่วงกี่ตารางวา
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือมีเนื้อที่ทั้งหมดห้าร้อยตารางวาและปลูกมะม่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ทั้งหมด
สิ่งที่โจทย์ถามคือปลูกมะม่วงกี่ตารางวา เราจะแก้โจทย์ปัญหาโดยวิธีที่หนึ่งคือเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดในรูปเศษส่วนนะวิธีทำจากสิ่งที่โจทย์กำหนดคือปลูกมะม่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ทั้งหมดและมีเนื้อที่ทั้งหมดห้าร้อยตารางวาเนื่องจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยดังนั้นหาเนื้อที่ที่ปลูกมะม่วงได้โดยนำเศษส่วนที่แปลจากเปอร์เซ็นต์คูณกับเนื้อที่ทั้งหมดเท่ากับ ยี่สิบคูณห้าร้อย หารด้วยหนึ่งร้อยซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยตารางวาดังนั้นปลูกมะม่วงหนึ่งร้อยตารางวาครับ
เราสามารถแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้วิธีที่สองคือแปลความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดแล้วใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้เช่นกัน วิธีทำปลูกมะม่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ทั้งหมดหมายความว่าถ้ามีเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาปลูกมะม่วงยี่สิบตารางวาถ้ามีเนื้อที่หนึ่งตารางวาปลูกมะม่วงเท่ากับยี่สิบหารด้วยหนึ่งร้อยเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยตารางวา
ดังนั้นถ้ามีเนื้อที่ห้าร้อยตารางวาจึงปลูกมะม่วงห้าร้อยคูณยี่สิบหารด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยตารางวาคำตอบที่ได้คือปลูกมะม่วงหนึ่งร้อยตารางวาครับ
เราว่าข้อต่อไปเราเลือกทำวิธีใดวิธีหนึ่งดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น โจทย์ข้อสองเราจะทำวิธีที่หนึ่งส่วนโจทย์ข้อสามวินเลือกทำวิธีที่สองดีไหม
เรายังไงก็ได้อยู่แล้ว อย่างนั้นโจทย์ข้อที่สองพายเป็นคนทำก็แล้วกัน
ข้อที่สองชาวสวนเก็บมะม่วงสองร้อยห้าสิบผลเป็นมะม่วงสุกร้อยละสามสิบของจำนวนมะม่วงที่เก็บได้ชาวสวนเก็บมะม่วงสุกได้กี่ผล สิ่งที่โจทย์กำหนดคือชาวสวนเก็บมะม่วงสองร้อยห้าสิบผลและเป็นมะม่วงสุกร้อยละสามสิบสิ่งที่โจทย์ถามคือชาวสวนเก็บมะม่วงสุกได้กี่ผล แก้โจทย์ปัญหาโดยวิธีที่หนึ่งคือเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดในรูปเศษส่วนวิธีทำจากสิ่งที่โจทย์กำหนดคือเป็นมะม่วงสุกร้อยละสามสิบของจำนวนมะม่วงที่เก็บได้และชาวสวนเก็บมะม่วงสองร้อยห้าสิบผล เนื่องจากร้อยละสามสิบเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อย
ดังนั้นหาจำนวนมะม่วงสุกที่ชาวสวนเก็บได้โดยนำเศษส่วนที่แปลงจากเปอร์เซ็นต์คูณกับจำนวนมะม่วงทั้งหมดที่เก็บได้เท่ากับ สามสิบคูณสองร้อยห้าสิบ หารด้วยหนึ่งร้อยซึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ผล ดังนั้นชาวสวนเก็บมะม่วงสุกได้ เจ็ดสิบห้า ผลครับ ข้อที่สามแม่ค้ามีมะม่วง สองร้อยห้าสิบ ผล ขายไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนมะม่วงที่มีอยู่ แม่ค้าขายมะม่วงไปกี่ผล สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแม่ค้ามีมะม่วง สองร้อยห้าสิบ ผล และขายไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนมะม่วงที่มีอยู่ สิ่งที่โจทย์ถามคือแม่ค้าขายมะม่วงไปกี่ผล
แก้โจทย์ปัญหาโดยใช้วิธีที่สองคือแปลความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดแล้วใช้บัญญัติไตรยางศ์วิธีทำขายมะม่วงไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนมะม่วงที่มีอยู่หมายความว่าถ้ามีมะม่วงหนึ่งร้อยผลขายไปแล้วแปดสิบผลถ้ามีมะม่วงหนึ่งผลขายไปแล้วเท่ากับแปดสิบหารด้วยหนึ่งร้อยเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยผล
ดังนั้นถ้ามีมะม่วง สองร้อยห้าสิบ ผล จึงขายไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ คูณ แปดสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อย ผล คำตอบที่ได้คือขายมะม่วงไปแล้ว สองร้อย ผลครับ
เพื่อช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเราพักให้เพื่อนๆไปทำกิจกรรมเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละกันครับ ให้น้องๆแสดงวิธีทำโดยการเลือกตัวเลขในช่องว่างให้ถูกต้องครับข้อหนึ่งมีปลาในบ่อเก้าร้อยห้าสิบตัวตักขายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปลาทั้งหมดตักปลาขายไปกี่ตัว
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กิจกรรมที่เพื่อนๆได้ทำนั้นช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่พายเราสองคนทำถูกหมดทุกข้อนี่ อย่างนั้นก็ไม่มีคนที่ต้องเลี้ยงไอศกรีมสิ
ใช่แล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเราก็ได้ทำโจทย์ปัญหาร้อยละกันและมันทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ใช่ไหมวิน
ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปเรื่องนี้กันอีกทีนะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละทำได้สองวิธีคือ วิธีที่หนึ่งเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดในรูปเศษส่วน วิธีที่สองแปลความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดแล้วใช้บัญญัติไตรยางศ์ครับ
ถึงเวลาให้เพื่อนๆแสดงความเข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหากับกิจกรรมฉายเดี่ยวแล้วครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จากโจทย์ปัญหาที่กำหนดให้น้องๆเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องครับ ข้อหนึ่งมีไข่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบฟองเป็นไข่ไก่ร้อยละเก้าสิบมีไข่ไก่กี่ฟอง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าโจทย์ปัญหาร้อยละจะดูซับซ้อนแต่ถ้าเพื่อนๆรู้วิธีแก้โจทย์ปัญหาแล้วเพื่อนๆคงทราบว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ
และสิ่งที่สำคัญคือเพื่อให้เข้าใจที่มากขึ้น เพื่อนๆต้องหมั่นทบทวนและฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้พวกเราคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
แถมแถมค่ะ ทีนี้เด็กๆนะคะ มาดูตัวอย่างของคุณครูเลยค่ะ หลังจากที่ดูตัวอย่างในคลิปไปแล้ว คุณครูก็อยากจะโชว์บ้าง มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ร้านค้าขายกางเกง ลด ราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้านค้าติดราคากางเกงไว้ สามร้อยบาท เอื้อมพรเนี่ยเขาต้องจ่ายค่ากางเกงเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามถามอะไรคะ ถามว่า ต้องจ่ายค่ากางเกงเท่าไหร่หลังจากที่ ลดราคาแล้ว ซึ่ง ร้านค้าติด ราคาของกางเกงไว้ลดไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เด็กๆต้องมาแกะความหมายตรงนี้ก่อนนะคะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไร งานเปอร์เซ็นต์ตัวส่วนต้องเทียบจาก หนึ่งร้อย นะจ๊ะ อย่าลืม เพราะฉะนั้นวิธีทำร้านค้า ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะหมายความว่าแถมแถมคุณครูบอกว่าต้องเทียบจาก หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าถ้ากางเกงราคา หนึ่งร้อย บาท จะลดราคาเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาทใช่แล้วค่ะบรรทัดต่อมาบรรทัดที่สองเด็กๆจำไว้เลยค่ะเทียบเลขหนึ่งถ้ากางเกงราคาหนึ่งบาทจะลดราคาให้เอาบรรทัดที่หนึ่งทางขวามือเด็กๆมองเป็นซ้ายและเป็นขวานะคะมองเป็นซ้ายและเป็นขวา หัวไม้บรรทัดทาบอย่างนี้ฝั่งนี้จะคือฝั่งซ้ายฝั่งนี้คือขวา จะลดราคาให้เอาบรรทัดที่หนึ่งทางขวาตั้งลดราคายี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็คือเอาบรรทัดที่หนึ่งทางซ้ายเป็นตัวส่วนอันนี้เรียกว่าแท็กติกเทคนิคนั่นเองต่อมาบรรทัดที่สามถ้ากางเกงราคาตรงนี้เอาอะไรมาใส่เอาสิ่งที่โจทย์ถามค่ะลูกโจทย์ถามมองบนโจทย์ถามว่าถ้าติดราคากางเกงไว้สามร้อยบาทเราก็ใส่ค่ะจะ ลดราคาเท่าไหร่เราก็เอาบรรทัดที่สองทางขวามือที่เราใส่ไปเนี่ยค่ะยกมาเลยลูกยกมาทั้งยวงเลยยี่สิบส่วนหนึ่ง ร้อยแล้วคูณคูณบรรทัดซ้ายมือซ้ายมือบรรทัดที่สามนะคะคูณสามร้อยเด็กๆสังเกตวิธีการที่ครูอธิบายให้เด็กฟัง เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆไปทำแล้วจะงงครูเนยหนูจะเอาอะไรตั้งหนูจะเอาบรรทัดนั้นบรรทัดนี้ตรงนี้แหละค่ะครูจะช่วยทำให้เด็กๆหายงงงวย ทีนี้เราก็มาคิดเลขค่ะลูก ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสามร้อยได้เท่าไหร่นะ ถ้าเด็กๆตัดเลขเป็นนะคะเด็กๆก็ทำไมคะตัดโดยใช้วิธีการเอาศูนย์ ไปตัดศูนย์ ศูนย์ไปตัดศูนย์ก็จะเหลือยี่สิบคูณด้วยสามตอบเท่าไหร่คะ หกสิบบาทแสดงว่างานนี้ลดราคาให้หกสิบบาท แต่ตอบหกสิบไม่ได้ค่ะลูกเพราะโจทย์ถามว่าเอื้อมพรต้องจ่ายค่ากางเกงเท่าไหร่ แสดงว่ากางเกงเนี่ยเขาติดราคาไว้เท่าไหร่คะลูกสามร้อยบาทลดราคาเท่าไหร่คะ ลดราคาหกสิบบาทค่ะลูก โจทย์ถามว่าเอื้อมพรต้องจ่ายค่ากางเกงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องเอาราคากางเกงที่เขาตั้งไว้สามร้อยบาทค่ะลูกไปลบกับราคาที่ลดคือหกสิบบาทเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่คะสองร้อยสี่สิบบาทเอื้อมพรต้องจ่ายค่ากางเกงตัวนี้สองร้อ สี่สิบ บาทค่ะลูก เห็นไหมคะ ง่ายมาก เดี๋ยวไปดูข้อสองต่อเลยค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่สองกันเลยค่ะ กระดัดมีไข่ไก่ ห้าร้อยแผง ขายไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ กระดัดขายไข่ไก่ได้กี่แผง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีจำนวนของไข่ไก่ทั้งหมดคือ ห้าร้อยแผง แต่ขายไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องแกะแกะแกะ สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมา หมายความว่า กระดัดขายไข่ไก่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะหมายความว่าอย่างไรเอ่ย งานเปอร์เซ็นต์ต้องเทียบตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย เสมอ เด็กๆจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ บรรทัดที่หนึ่งค่ะ เตรียมเทียบเลย ถ้ากระดัดมีไข่ไก่ หนึ่งร้อยแผง เขาจะขายไปทั้งหมดกี่แผงคะ ใช่แล้วค่ะ สิบแผงนั่นเอง ต่อมาบรรทัดที่สองค่ะลูก ถ้ากระดัดมีไข่ไก่ บรรทัดที่สองครูบอกเด็กๆต้องเทียบจากเลขหนึ่ง มีไข่ไก่หนึ่งแผง จะขายไข่ไก่ได้กี่แผง แบ่งนะคะ ซ้ายและขวาครูเอาไม้บรรทัดทาบซ้าย ขวา ฝั่งนี้ก็จะได้ได้อะไรคะ ขายไข่ไก่ให้เอาบรรทัดที่หนึ่งทางขวาตั้งเศษสิบ ส่วน ส่วน หนึ่งร้อยนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามโจทย์บอกว่า กาลัดขายไข่ไก่ไปกี่แผง มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ บรรทัดต่อมา สิ่งที่โจทย์ถามมีห้าร้อยแผงค่ะ เราก็เอาห้าร้อยมาใส่บรรทัดที่สาม ฝั่งนี้ก็จะได้เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยแล้วคูณด้วยห้าร้อยถ้าเด็กๆตัดเลขไม่เป็นทำยังไงคะ เศษเข้าให้คูณเศษสิบคูณห้าร้อยไปคิดเลข แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยถ้าเด็กๆตัดเลขเป็นตัดเลขก็คือการหารนะหารนั่นแหละหารนั่นแหละค่ะลูกศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ก็จะเหลือสิบคูณห้าแสดงว่างานนี้ขายไปเท่าไหร่คะห้าสิบแผงนั่นเอง จบแล้ว เพราะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของไข่ไก่ห้าร้อยแผงคิดออกมาได้ ว่ากระดาษขายไข่ไก่ไปได้ ห้าสิบแผงค่ะลูก ไม่ยากนะคะเด็กๆค่อยๆทำนะคะค่อยๆคิดนะคะ สรุปนะคะวิธีการเทียบโจทย์แสดงที่ทำ โจทย์ปัญหาร้อยละแบบนี้บรรทัดที่หนึ่งเด็กๆเทียบ หนึ่งร้อยบรรทัดที่สองเทียบเลขหนึ่งบรรทัดที่สามเทียบสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วค่อยๆทำตามสเต็ปตามขั้นตอนมาเรื่อยๆ สุดท้ายเด็กๆก็จะเจอคำตอบนั่นเอง ท้ายคลิปนี้นะคะครูฝากแบบฝึกหัดไว้ด้วยสองหน้า ไม่ยากค่ะค่อยๆทำนะคะเด็กๆตั้งใจทำที่สำคัญก็คืออย่าลืมรักษาสุขภาพช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่เด็กๆก็อยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ อย่าลืมนะคะกาดไม่ตก และหวังว่าเราคงจะได้พบกันอีกเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย